ครับก็สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำกันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับ ก็จะมาในเรื่องราวของการรีวิว กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งที่คลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของการทำรถคาบุตนะครับ การติดตั้งไฟแสงสว่างอะไรต่างๆ เดี๋ยวถ้ามีจังหวะนะครับ ผมจะทำเรื่องของ จากการรับแหล่งจ่ายจากภายในที่เป็นถ่าน CR 2032นะครับ ในรอบหน้าถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีอุปกรณ์ครบนะครับ ผมก็จะทำรับแหล่งจ่ายจากภายนอกนั่นก็คือรับมาจากรางนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าอุปกรณ์ ขาดเรื่องของ truck ที่เป็น busbar มันจะต้องใช้ busbar เฉพาะของมัน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าผมหาทำเองได้ก็เดี๋ยวจะลองหาทำดูนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาในเรื่องของการรีวิวนะครับ เป็นรถสินค้าชนิดหนึ่งนะครับ รถสินค้าชนิดนี้มันเป็นรถ ที่เขาเรียกว่าถ้าในบ้านเราภาษาบ้านเราจะเรียก low bed นะครับ จะเป็น flat low bed ที่เป็นแบบชานต่ำนะครับ ชานต่ำเพื่ออะไรเพื่อเวลาใส่ของหนักๆแล้วมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำมันจะทำให้รถวิ่งได้เสถียรมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น center flat car นะครับ จากค่าย ExactRail นะครับ ซึ่งรถหน้าตามจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็Exclusive Ready by นะครับ Exclusive By Train Life นะครับ Train Life ซึ่งตัวเนี้ย ExactRail เนี่ยเหมือนจะจับมือกับ Scale Train นะครับ เหมือนจะจับมือกับ Scale Train ในเรื่องของการจำหน่าย เกี่ยวกับเรื่องของ รถสินค้านะครับ ประเภทนี้นะครับ ซึ่ง ExactRail เนี่ยไม่ได้ทำรถจักรนะครับ แต่จะทำเป็นรถ stock car นะครับซะส่วนมากนะครับ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดและ detail กันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า รูปแบบของกล่องนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็ built by นะครับ ExactRail นะฮะแล้วก็ exclusively by Train Life นะครับ คือ Train Life เนี่ยคือเหมือนกับแบบอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เป็นการเขาเหมือนเป็นการ co จับมือกับ Scale Train นะครับ ในการจำหน่ายรถ ที่เป็นรถสินค้าหรือเป็นรถ stock car ประมาณนี้นะครับสำหรับ ExactRail นะฮะ ก็สเกลแล้วก็ detail เนี่ยรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะ แต่ ExactRail เนี่ยเขาก็จะเหมือนคอนเซ็ปต์เขาก็จะเหมือนArtel นะครับ Artel Genesis อะ ดีนะ เก็บรายละเอียดมาดีนะครับ เพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำให้มันสมจริงซะทีเดียว อย่างเช่น เรื่องของลูกปืนล้อนะครับเขาก็ยังคงไม่หมุน เหมือนของ Scale Train เขาก็เลยเหมือนกับแบบเขาคุยกันมาว่าได้แค่เนี้ย เพราะเดี๋ยว Scale Train กูบอกกูทำหมุนเองอะไรประมาณนี้นะครับ กล่องก็จะดูโล่งๆแบบนี้นะครับ เปิดด้านในมา พลาสติกมาอย่างดีนะครับ นี่รูปแบบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น center flat car ที่ center นั่นก็คือ ตรงกลางนะครับ บุ๋มลงไปแบบนี้ นะน้ำหนักดีนะครับ ดีมากเลย นะแต่ว่าตัวรถยังคงเป็น พลาสติกนะครับ รายละเอียดก็ยังคงเป็นพลาสติกอยู่นะฮะ เนี่ย ไม่หมุนนะ ผมก็เข้าใจว่า cap ก็คือแบริ่งตัวนี้มันจะหมุนได้เหมือนกับ Scale Train หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่หมุนอยู่ดีนะครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องนะ ส่วนเรื่องของตะขอพ่วงเนี่ยก็จะเหมือนกับของ Walther นะครับ นะแล้วก็มีเนี่ย แกบ ตัวเนี้ยมันก็จะลอยๆออกมาเห็นไหมครับ ไม่ได้ติดไปกับตัวรถ ส่วน ลายฉลุนะครับฉลุก็มองเห็นไปถึงข้างล่างเลยเห็นไหม ส่วนตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับต้องเป็นทึบ แล้วข้างในเนี้ยก็จะเป็นเวทนะครับเป็นเวทเหล็กเป็นเวทโลหะนะครับด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกัน เบรกมืออยู่ตรงนี้แล้วก็ถังลมนะครับ ถังลมผ่านตัว relief valve อะไรพวกนี้ relief valve นะครับในการแบ่งลมนะ เพื่อที่มาสั่งงานเบรกชุดล่างตัวนี้ ส่วนข้างล่างเนี่ยรายละเอียดมีอยู่แค่นี้เองนะครับ รายละเอียดก็เป็นถักล้อธรรมดา ข้างหลังก็ตะขอก็เหมือนกันนะครับ ก็ ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากสำหรับCenter Flat Car คันนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นของExactRail นะครับผมก็เลยมาเปิดให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะราคาก็ เอาเรื่องอยู่นะครับถ้าใครสังเกตดีๆต้นคลิปนะครับลองดูนะครับ ถือว่า ใช้ได้อยู่นะราคานะครับ <laughs> มันจะออกไปทางแนวแบบ Broadway Limited อะทรงเนี้ยนะบอร์ดเวย์เขาเดี๋ยวนี้ยอมรับนะครับบอร์ดเวย์เนี่ย รายละเอียดดีขึ้นมาเยอะมากแล้วถ้ามีโอกาสอย่างไรเนี่ย ทางพี่ยุทธแจ้งมาว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของตัว die-cast ที่เป็นเหล็กนะครับซึ่งตอนนี้นะบอร์ดเวย์กำลังโปรโมทอยู่นะครับตัวถังรถจักรนะครับเป็นรุ่นนี้ นอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นSD70 นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นลายพิเศษซึ่งผมได้ดำเนินการ request ทางพี่ยุทธไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับเพิ่งเปิดออเดอร์ไป ก็น่าจะราวๆสักไม่สิ้นปีนี้ก็ปีหน้าเลยนะครับนะ ตัวนั้นจะเป็นโลหะทั้งคันนะครับ เป็น die-cast อะ die-cast เลยนะครับเป็นโลหะเลย ผมว่าจับลงรางครับเดี๋ยวลองไปดูกัน และด้วยความที่มันเป็น low bed นะครับเป็นแบบ center flat car low bed ที่มันบุ๋มลึกลงไปขนาดนี้มันก็คือไว้สำหรับใส่ของและบรรทุกของหนักๆนะครับทีนี้เนี่ยด้วย detail และรายละเอียดเท่าที่เห็นมีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับไซส์ขนาดนี้แต่เนื่องด้วยว่าเนื่องจากตัวรถเนี่ยมันเป็นตัวรถที่ค่อนข้างที่จะเตี้ยและต่ำนะครับเพราะฉะนั้น detail และรายละเอียดด้านใต้รถอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้มันจะไม่มีสายหรือไม่มีท่ออะไรนะครับเพราะเขาจะซ่อนไว้ภายในทั้งหมดนะฮะในเรื่องของสายลมท่อลมต่างๆนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับในส่วนของ Center Flat Car คันนี้เดี๋ยวนี้ผมจะลอง test ความสูงดูนะครับว่า ในส่วนของ ค่ายอื่นนะครับจากค่ายอื่นดูว่าเขาจะสามารถที่จะสูงต่ำเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะจะขอแล้วกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งจาก Aston นะครับ Aston เป็น Aston Roundhouse นะครับ ตะขอก็จะเป็นประมาณนี้ นะนี่คือความสูงซึ่งพอดีนะพอดิบพอดีเลยนะครับ อ่ะทีนี้ดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง อีกฝั่งหนึ่งก็พอดีนะสำหรับอาร์เทิลนะครับ ก็ความสูงถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็ ในส่วนของ Intermountain เนี่ยตะขอเขาก็จะไม่เหมือนใครเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะมี เรื่องของตัว magnet ตัวนี้มาให้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ พอดีเป๊ะเลยนะเห็นไหมเพราะนั้น ถ้าอินเตอร์ได้นะครับ Scale Train ก็ได้เหมือนกันเพราะอินเตอร์กับ Scale Train เนี่ยผมลองเช็คดูแล้วก็คือเท่ากันเลยนะครับสำหรับความสูงนะ ดังนั้นถือว่าผ่านนะครับในเรื่องของความสูงของตะขอนะ ขนาดไซส์ของ Center Flat Car คันนี้นะครับ ซึ่งเป็น flat car ที่ไว้สำหรับบรรทุกของหนักเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีหลายขนาดแล้วก็หลายไซส์มาก ซึ่งไซส์นี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ขนาดเล็ก ถ้าลองเทียบสเกลดูดีๆเนี่ย ถักล้อนะครับ เนี่ยถักล้อของ 70 ACE เนี่ยที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็คือว่าเนี่ยถักล้ออันเดียววางกับ flatbed เนี่ยคันนี้คือเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ไว้สำหรับใส่อุปกรณ์หรือใส่ของที่สินค้าที่มีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก แต่มีน้ำหนักเยอะนะครับเนี่ยคือชุดเนี้ยคือตอบโจทย์ในเรื่องของสินค้าประเภทนี้นะครับ ซึ่งลักษณะจากตัวรถเนี่ยที่ไม่ได้ใหญ่มาก นะครับก็กระทัดรัดนะครับ ไว้สำหรับเข้าตามโรงงานตามโรงไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ขนาดของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีใหญ่กว่านี้ ยาวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีรถหลากหลายมากในการขนส่งสินค้าหนักๆอะไรพวกนี้นะครับ ครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการเปิดกล่องนะครับเจ้า Center Flat Car ขนาด 48 ฟุตคันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายขนาดมากเลยนะครับสำหรับCenter Flat Car คันนี้ที่มีรูปแบบอย่างนี้นะครับ จากค่าย ExactRail นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาทำหลายอย่างมากสำหรับค่ายนี้นะครับ detail และรายละเอียดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันไปนะครับ detail เก็บมาดีนะครับ ในส่วนเรื่องของ cab ล้อลูกปืนนั้นไม่สามารถหมุนได้นะฮะแล้วก็เรื่องของระดับตะขอที่ค่อนข้างดี น้ำหนักเนี่ยถือว่าดีพอสมควรนะครับ ก็ใช้งานได้แบบ ลื่นไหลนะครับ ในส่วนของตัวล้อ rolling stock สำหรับคันนี้นะครับ ถือว่าไม่ฝืดมากนะฮะแล้วก็ความสมส่วนแล้วก็สเกลถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะฮะรายละเอียด detail มีในเรื่องของถังลมแล้วก็ reduce มาให้อย่างที่เห็นเลยนะครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ